สวัสดีนักเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่สำหรับวันที่ เก้าถึงสิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นบทที่สองการบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน ในเรื่อง ในเรื่องที่ สองจุดสาม การหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์จะให้ศึกษาในหน้า หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบหก แล้วก็มีแบบฝึกหัดอยู่ทั้งหมด สาม หน้า หน้า หกสิบแปด เจ็ดสิบสอง และ เจ็ดสิบหก การหาค่าของตัวไม่ทราบค่า การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวก พิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ สามแสนสองหมื่น บวก แปดหมื่น เท่ากับ สี่แสน นักเรียนจะเห็นได้ว่า สามแสนสองหมื่น บวก แปดหมื่น ได้เท่ากับ สี่แสน ใน ใน ในที่นี้เฉพาะบรรทัดแรก สี่แสน ก็คือจำนวนที่เยอะที่สุด มันก็จะสลับกัน ถ้าเอา สี่แสน เป็นตัวตั้ง สี่แสน คือจำนวนที่เยอะที่สุด ลบด้วย แปดหมื่น เท่ากับ สามแสนสองหมื่น คือพูดง่ายๆก็คือถ้าเอาตัวที่เยอะตั้งลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง คำตอบก็จะมา คำตอบก็จะออกมาเท่ากับอีกจำนวนที่เหลือ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเอา สี่แสน ตั้งเหมือนเดิม ลบด้วย สามแสนสองหมื่น ก็คืออีกตัวหนึ่ง ก็จะได้คำตอบเท่ากับ แปดหมื่น คำตอบก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่เหลือ ผลบวกของจำนวนนับสองจำนวนเมื่อลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ผลลบที่ได้จะเท่ากับจำนวนอีกจำนวนหนึ่ง พิจารณาการหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จังหวัดหนึ่งมีคนไทยอาศัยอยู่ เจ็ดแสนสองพันเก้าร้อยสิบห้า คน และคนต่างด้าวอาศัยอยู่จำนวนหนึ่ง ถ้าจังหวัดนี้มีผู้อาศัยทั้งหมด เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง คน มีคนต่างด้าวอาศัยอยู่กี่คน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เจ็ดแสนสองพันเก้าร้อยสิบห้า บวกช่องสี่เหลี่ยม ในที่นี้เราให้ช่องสี่เหลี่ยมแทนคนต่างด้าว เท่ากับ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง ก็คือยังไม่รู้เนาะว่าต่างด้าวมีจำนวนเท่าไหร่ จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับก็เอาตัวที่เยอะตั้ง หลังจากที่บวกกันแล้วออกมาเป็นตัวที่เยอะ ตัวที่เยอะในที่นี้ก็คือ เจ็ดแสนสี่หมื่น ห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง ลบด้วยจำนวนที่มีให้มาหนึ่งจำนวน เจ็ดแสนสองพันเก้าร้อยสิบห้า จะได้ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ดังนั้นมีคนต่างด้าวอาศัยอยู่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเจ็ด คน จังหวัดหนึ่งมีผู้อาศัยเป็นคนไทยจำนวนหนึ่ง เป็นคนต่างด้าว หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหก คน ถ้ามีผู้อาศัยอยู่ทั้งหมด สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คน มีผู้อาศัยที่เป็นคนไทยกี่คน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ช่องสี่เหลี่ยม ช่องสี่เหลี่ยมก็คือแทนคนไทย จำนวนของคนไทย บวกด้วย หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหก เท่ากับ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จะได้ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ลบด้วย หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหก พอลบเสร็จก็จะได้คำตอบออกมาว่า ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สองล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ดังนั้นมีผู้อาศัยที่เป็นคนไทย สองล้านสามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คน ในแบบฝึกหัด สองจุดหก หน้า หกสิบแปด แสดงวิธีหาจำนวนที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่หนึ่ง หกแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ เก้าแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบหก วิธีทำ จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จะได้ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับจำนวนที่เยอะนะลูก จำนวนที่เยอะในที่นี้ก็คือตัวที่อยู่ข้างหลัง เพราะว่ามันบวกกันแล้วได้จำนวนที่เยอะ เขาก็จะเอาจำนวนที่เยอะตั้ง ลบด้วยจำนวนที่ให้มา ลบด้วย หกแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด พอลบออกมาดังนั้นช่องสี่เหลี่ยมแทน สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด จะใช้คำว่าแทนหรือเท่ากับก็ได้ ตอบสี่เหลี่ยมแทน สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด ข้อที่สอง สี่เหลี่ยมบวก สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด เท่ากับ หกล้าน สี่แสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วิธีทำ หนูก็จำนวนที่เยอะตั้ง จำนวนที่เยอะก็คือตัวข้างหลัง จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จะได้ ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลบด้วย สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด พอลบกันแล้วก็จะได้ ดังนั้นสี่เหลี่ยมแทน สามล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ตอบสี่เหลี่ยมแทน สามล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ข้อที่สาม สี่เหลี่ยม บวก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เท่ากับ เก้าแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า วิธีทำ จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ หนูก็เอาตัวที่เยอะตั้งก่อนเนาะ จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ เก้าแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ลบด้วย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ลบกันออกมาจะได้ ดังนั้นสี่เหลี่ยมแทน แปดแสนเก้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด ตอบสี่เหลี่ยมแทน แปดแสนเก้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด ต่อไปการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบ ให้มารถเก๋งรถกระบะรถอเนกประสงค์ ตัวอย่างที่ให้มาก็คือรถอเนกประสงค์ราคามากกว่ารถเก๋ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาท รถอเนกประสงค์ราคาเท่าใด เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ สี่เหลี่ยมลบ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เท่ากับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ราคาต่างกันหนึ่งล้านเนาะ ล้านกว่าๆ จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บวกกับ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน สี่เหลี่ยมเท่ากับ หลังจากที่บวกกันแล้วก็ได้เท่ากับ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดพัน ดังนั้นรถอเนกประสงค์ราคา หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดพัน ต่อไป ถ้าจินดาซื้อรถกระบะโดยจ่ายเงินดาวน์จำนวนหนึ่ง แล้วยังเหลือที่ต้องจ่ายอีก เจ็ดแสนบาท จินดาจ่ายเงินดาวน์ไปกี่บาท เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ลบด้วยจำนวนเงินที่เราจ่ายไปแล้ว ยังเหลือเท่ากับ เจ็ดแสน จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จะได้ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ลบด้วย เจ็ดแสน ลบด้วย เจ็ดแสน ช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ลบกันแล้วได้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ดังนั้นจินดาจ่ายเงินดาวไป เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เงินดาวหมายถึงเงินที่ต้องชำระครั้งแรกเมื่อทำสัญญา โดยมีข้อตกลงว่าเงินส่วนที่เหลือจะผ่อนส่งเป็นงวดๆตามจำนวนเงินที่กำหนด ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด สองจุดเจ็ด หน้า เจ็ดสิบสอง แสดงวิธีหาจำนวนที่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยม ข้อหนึ่ง แปดแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ ลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สองแสนสามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด วิธีทำ จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ แปดแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ ลบ สองแสนสามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ดังนั้นช่องสี่เหลี่ยมแทน หกแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตอบสี่เหลี่ยมแทน หกแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ข้อสอง สี่เหลี่ยมลบ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดร้อย เท่ากับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด อันนี้ตัวที่หายไปหรือช่องสี่เหลี่ยมก็คือจำนวนตัวตั้ง ถูกไหมลูก ถ้าตัวตั้งก็แสดงว่ามันต้องเยอะกว่าตัวลบ ทำยังไง เพราะมันเยอะกว่าตัวลบ วิธีทำจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด บวก หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดร้อย หาตัวตั้งก็คือเอาจำนวนที่เหลือมาบวกกัน ดังนั้นสี่เหลี่ยมแทน สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตอบสี่เหลี่ยมแทน สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ข้อที่สาม สี่เหลี่ยมลบ หกแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ เท่ากับ ห้าแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบห้า เหมือนกันกับข้อเมื่อกี้เลย หาตัวตั้ง หาตัวตั้งก็คือเอาตัวที่ให้มามาบวกกันแค่นั้น วิธีทำจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ ห้าแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบห้า บวก หกแสนสามหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ พอบวกกันเสร็จก็จะได้ ดังนั้นสี่เหลี่ยมแทน หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบเก้า ตอบ สี่เหลี่ยมแทน หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบเก้า ข้อที่สี่ สามล้านเก้าแสนสองหมื่นสี่พันยี่สิบเอ็ด ลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับหนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ วิธีทำ จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ สามล้านเก้าแสนสองหมื่นสี่พันยี่สิบเอ็ด ลบหนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ดังนั้นสี่เหลี่ยมแทน สองล้านสามแสนแปดหมื่นสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ตอบสี่เหลี่ยมแทน สองล้านสามแสนแปดหมื่นสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด สองจุดแปด หน้า เจ็ดสิบหก การหาเลขโดดในหลักต่างๆ หน้านี้จะมีทั้งหมด หก ข้อ นักเรียนสามารถลองทำได้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูเฉลยทีหลังก็ได้ ข้อที่หนึ่ง เขาให้เติมเลขโดดในช่องสี่เหลี่ยม ข้อที่หนึ่ง เราจะไล่ไปทีละหลักจากข้างหลังนะลูกนะ สาม ลบเท่าไหร่เหลือหนึ่ง สาม ลบออกเท่าไหร่เหลือหนึ่ง คำตอบก็คือสอง สาม ลบสองเหลือหนึ่ง ต่อไปหลักสิบ อะไรลบออกห้าเหลือสาม คำตอบก็คือ แปด แปด ลบห้าเหลือสาม หลักร้อย สอง ลบศูนย์ เหลือ สอง หลักพัน หก ลบหก เหลือ ศูนย์ หลักหมื่น สาม ลบออกเท่าไหร่เหลือหนึ่ง สาม ลบออกเท่าไหร่เหลือหนึ่ง คำตอบก็คือ สาม ลบสอง เหลือหนึ่ง หลักถัดไปต้องมีเท่าไหร่ลบออกหนึ่งเหลือสี่ คำตอบก็คือต้องมี ห้า ลบออกหนึ่งเหลือสี่ ข้อที่สอง ข้อที่สองเป็นบวกนะคะ ข้อที่สอง อะไรบวกเก้าได้เก้า อะไรบวกเก้าได้เก้า คำตอบก็คือ ศูนย์ หลักถัดไป หนึ่งบวกเท่าไหร่ได้เจ็ด หนึ่งบวก หกได้เจ็ด สองบวกสี่ ได้ หก สองบวกสี่ได้หก หลักถัดไป สี่บวกเท่าไหร่ได้ห้า สี่บวกเท่าไหร่ได้ห้า คำตอบก็คือ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า หลักถัดไป อะไรบวกศูนย์ได้ห้า อะไรบวกศูนย์ได้ห้าก็คือ ห้าบวกศูนย์ได้ห้า หลักถัดไป หกบวกสามได้ เก้า ข้อสาม อะไรบวกหก ได้หนึ่ง ซึ่งมันไม่มีเนาะมันต้องแสดงว่ามันต้องบวกแล้วมันเกิน บวกแล้วเกินก็ต้องเป็นบวกหกแล้วได้สิบเอ็ด อะไรที่บวกหกแล้วได้สิบเอ็ด คำตอบก็คือ ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด มันก็จะเป็นหนึ่ง สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง ต่อไปอะไร บวกหนึ่งบวกสองแล้วได้เจ็ดตอนนี้เรามีหนึ่งกับสองเป็นสาม สามบวกอะไรได้เจ็ด คำตอบก็คือสามบวกสี่ได้เจ็ด ต่อไป ศูนย์บวกอะไรได้แปด ศูนย์บวก แปด ได้แปด หนึ่งบวกอะไรได้ศูนย์ หนึ่งบวกอะไรได้ศูนย์ไม่มีนอกจากว่าหนึ่งบวกอะไรได้สิบแล้วใส่ศูนย์ทดหนึ่งถูกไหม หนึ่งบวก อะไรได้สิบ หนึ่งบวกเก้าได้สิบใส่ศูนย์ทด หนึ่ง ต่อไปหก บวกสอง เป็นแปดแปดบวกทดอีกหนึ่งเป็น เก้า หลักถัดไปสามบวกสองได้ ห้า ข้อที่สี่ ข้อนี้เป็นลบ ศูนย์ลบ อะไรเหลือหก ศูนย์ลบอะไรเหลือหกศูนย์ไม่มีอยู่แล้วแสดงว่าศูนย์ต้องไปยืมตัวข้างหน้ามา กลายเป็นสิบ ถูกไหม สิบลบ อะไรเหลือหก คำตอบก็คือสิบลบสี่เหลือหก ต่อไป อะไร ลบ หนึ่ง เหลือ ศูนย์ อะไรลบหนึ่งเหลือศูนย์ ต้องเป็นหนึ่งลบหนึ่ง ถูกไหม แต่ว่าหนึ่งเนี่ยถูกยืมไป ถูกยืมไปนะ แสดงว่าก่อนหน้านี้ต้องมีมากกว่าหนึ่งมันก็คือ สอง เพราะว่าสองเนี่ยมันถูกยืมไป ยืมไปให้ศูนย์ตัวนี้ เนาะ ต่อไปแปดลบสามเท่ากับ ห้า ต่อไปเจ็ดลบเท่าไหร่เหลือห้า เจ็ดลบ สองเหลือห้า ต่อไปห้าลบแปดห้าลบแปด ห้าลบแปดไม่ได้ห้าต้องไปยืมตัวข้างหน้ามากลายมาเป็น สิบห้า สิบห้าลบแปดเหลือ เจ็ด สิบห้าลบแปดเหลือเจ็ด หลักหลักนี้ ต่อไปอะไรลบสามเหลือสอง อะไรลบสามเหลือสองก็คือ ห้าแต่อย่าลืมว่าห้านี้ถูกยืมไปถูกยืมไปให้ห้านี้ แสดงว่าก่อนที่จะยืมแล้วเหลือห้าเลขหลักนี้ก็คือต้องเป็นเลข เลขหกนั่นเอง ข้อห้า ข้อห้าเป็นบวก แปดบวกสอง แปดบวกสองได้สิบ ใส่ศูนย์ทด หนึ่ง สาม บวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าอ่ะครบ ต่อไปศูนย์บวกเท่าไหร่ได้แปด ศูนย์บวก แปดได้แปด หกบวกสาม ได้เก้า สามบวกศูนย์ได้ ศูนย์ โอ้ไม่ใช่สามบวกศูนย์ได้สามขออภัย ต่อไปอะไรบวกสองได้หก อะไรบวกสองได้หกคำตอบก็คือ สี่ ต่อไปห้าบวกเจ็ด ได้ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองใส่สองทดหนึ่ง สอง บวกหนึ่งเป็นสามสามบวกเท่าไหร่ได้แปด คำตอบก็คือสามบวกห้าได้แปด ข้อหกข้อสุดท้าย อะไรลบสี่เหลือห้า อะไรลบสี่เหลือห้าคำตอบก็คือ เก้าลบสี่เหลือห้า เจ็ดลบแปด เจ็ดลบแปดไม่ได้ถูกไหม ก็ต้องเจ็ดก็ต้องไปยืมแปดมากลายเป็น สิบเจ็ด แปดก็จะเหลือเจ็ด สิบเจ็ดลบแปดเหลือเก้า เจ็ดลบเท่าไหร่เหลือสอง เจ็ดลบเท่าไหร่เหลือสองคำตอบก็คือเจ็ดลบห้าเหลือสอง ต่อไปสี่ลบเจ็ด สี่ลบเจ็ดไม่ได้ต้องไปยืมมาอีกแล้วสี่ยืมมากลายเป็น สิบสี่ หกถูกยืมไปก็จะเหลือห้า สิบสี่ลบเจ็ดเหลือ สิบสี่ลบเจ็ดเหลือเจ็ด ห้าลบออกเท่าไหร่เหลือสอง หลักถัดไปห้าลบออกเท่าไหร่เหลือสองห้าลบสามเหลือสอง หลักถัดไปห้าลบหนึ่งเหลือ สี่ ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ หลักถัดไปสองลบเก้า สองลบเก้าได้ไหมสองลบเก้าไม่ได้แสดงว่าต้องไปยืมตัวข้างหน้ามากลายเป็นสิบสอง สิบสองลบเก้าเหลือสามถูกแล้ว คราวนี้เท่าไหร่ลบสามเหลือสี่ เท่าไหร่ลบสามเหลือสี่คำตอบก็คือเจ็ด แต่เจ็ดนี้คือเจ็ดก่อนที่จะถูกยืมไป ไม่ใช่สิ ต้องเป็นเจ็ดที่ถูกยืมไปแล้ว เจ็ดที่ถูกยืมไปหนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็คือจะต้องเป็นเจ็ดบวกอีกหนึ่งกลายเป็น แปด ค่ะ แบบฝึกหัดทั้งหมดมีสามหน้านะคะ เด็กๆอย่าลืมทำให้ครบทั้งสามหน้านะ แบบฝึกหัด สองจุดหก หน้า หกสิบแปด แบบฝึกหัด สองจุดเจ็ด หน้า เจ็ดสิบสอง และแบบฝึกหัด สองจุดแปด หน้า เจ็ดสิบหก ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาด้วยนะคะ